สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Scoopy 2021 ล้อแม็กขอบ 17 ล้อแม็กสั่งจาก Shopee นะครับ เราจะมารีวิวเวอร์ชัน Remake กันนะครับ เริ่มเอาละเดี๋ยวจะบอกเรื่องการใส่ก่อน ล้อหน้า ใช้แหวนรอง 6 ตัว แต่ล้ออาจจะไม่ตรงบังโคลน ส่วนล้อหลังใส่ได้เลย ไม่ต้องทำอะไร ท่อเป็นท่อเดิม เอาละเราจะมารีวิวรอบคัน ล้อแม็กอันนี้เราสั่งจาก Shopee ซื้อมา 1,800 เอาละเราจะบอกแนวทางสำหรับใส่ขอบ 17 ถ้าตัว Scoopy 2021 หรือ Scoopy i ตัวขับ 12 ล้อหน้าใช้แหวนรอง 6 ตัว ล้อหลังใส่ได้เลย Zoomer X Moove ที่เป็นตัวล้อแม็ก ก็ต้องใช้แหวนรองเหมือนกัน แล้วใส่ได้เลย แต่ถ้า Moove ตัวธรรมดา ตัวล้อซี่ลวดใส่ได้เลยไม่ต้องใช้แหวนรอง ลงขอบ 17 และล้อแม็กขอบ 17 ก็ใช้ได้ทั้ง Click 110 Click 110 i Scoopy i Moove Airbase Icon เอาละจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ